นี่ออกโทรทัศน์ ดูฮันเดี๋ยวลง
การที่ไม่เปลี่ยนรองเท้าเลยท่านเขาเปลี่ยน
เออ เปลี่ยนนาฬิกา
อยู่กับเราครบหมดเลย3 อาทิตย์คุณขามีความสุขความสนุกมากเลย
ครับผม บางคนอยากจะให้ไปซะไม่
อยากให้อยู่ทุกคน่
ใช ใช่
คือทุกคนมีอาชีพในการมอบความสุขให้คุณผู้ชมผ่านทีวีผ่านเวทีคอนเสิร์ตเวทีแฟชั่นจริงๆในประสบการณ์ชีวิตเอาใครดีอะเพราะทุกคนมีประสบการณ์หมดเลยเคยเกิดอุบัติเหตุ
เคยไหมเคยไหม
ขณะทำงานไหมพี่ม้าเนี่ยต้องเคย
เคย
รองเท้าหลุดเสื้อหลุดอะไรเงี้ยพี่มีไหม
เสื้อหลุด หมายถึงว่าเดินเดินอยู่เสื้อไปกองที่พื้น
แล้วทำไงคะ
ของพี่เคยมีไฮดรอลิกมันขึ้นไม่หมด
ทำไง
แล้วทำไงคะ
คือแบตไฮดรอลิกนี่มันใช้แบตเตอรี่นะมันไม่ได้ใช้ไฟนะมันเป็นแบตเตอรี่มันใช้ไฟ ไม่กี่โวลต์ของ
จากหม้อแบตจากหม้อแบต
จากหม้อแบตเตอรี่
อ่าฮะ
แล้วก็มันขึ้นมาแล้วเราก็ยืนแบบ pose ขึ้นมามันได้ครึ่งเดียว ก็ปีนขึ้น แล้วแต่งตัวเป็นพระลอด้วย
ในขณะยังร้องเพลงอยู่ไหม
ใช่โยยศพระลอคือแบบว่าเท่ๆอ่ะถือดาบข้างมีหมวกแล้วขึ้นแบบ
หัวพี่กันขึ้นมาละตอนแรกลง
มันขึ้นมา แล้วก็หยุด
ตามพี่ฮันมาติด
แล้วปากก็หันไปด่าลูกน้อง
เออเสร็จ
เออเมื่อกี้เขาลง
แต่กูว่าของท่านแหลมคมมาทีเดียว
ไม่รู้จะทำยังไงแล้วคนดูก็เต็มไฟอยู่ครึ่งก็ขึ้นปุ๊บ
ไม่ของท่านก็ลงขึ้น
โอ้ยเอกชัยนี่ตลกมาก
เออผมอีบ้าผม
เอาเป็นแก้เป็นตลกไป
อันนี้แบบไม่เจ็บเนื้อเจ็บตัวนะสวยงามและเจ็บตัว
ของพี่มึงมันหยิกไงของพี่ฮันเขาผมตรง
มีล้ม
เออ
มีตกบันได มีครั้งหนึ่งง่ายมากก็คือเดินแบบนี้เดินเดินเดินไป รองเท้ามันติดอ่ะก็ยืนโคตรตาย รู้ไหมทำไง
ถอด
ถอดอย่างเงี้ยแล้วก็ ดึง
ใส่ต่อ
ให้ทำไงอ่ะ
ง่ายที่สุด
ให้ทำไงอ่ะ
ง่ายที่สุดไม่ต้องอะไรเยอะเลย
ครั้งที่สอง เดินพอหันเสร็จปั๊บก็เดินกลับชุดมันยาวก็เป็นบันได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 ก็ขึ้นบันไดบันได รู้ ก็รู้ว่าไปอย่างเงี้ย ผมมาผ่านเจลีเดินขึ้นมาพร้อมๆกันก็จับไว้เงี้ย พอพูดไปแล้วก็ค่อยลุกขึ้นมา
ค่อยๆเกาะ
เดินต่อ อีกครั้งหนึ่งน่ากลัวมาก
แต่ก็ไปได้
อีกครั้งหนึ่งก็มันเป็น partition อย่างเงี้ยใช่ไหมเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อก่อนมันไม่ได้เป็น partition แบบว่ากันข้างบนเอาไว้แล้วก็เดินมันจะมาค้ำข้างล่างอย่างเงี้ยก็เดินก็ใส่ไดมาอย่างเงี้ยเดินเดินปั๊บพอหมุนกลับมาเงี้ยพอเดินเข้าไปปั๊บมันเตะฟาดล้มหน้าฟาดโครมไปอย่างนี้เลยอะเลือดนี่สาด
เตะ แล้วชุดต่อไปได้เดินไหมคะ
ไม่ได้เกี่ยวกับแบบว่าเราต้องรับผิดชอบไอ้ชุดนั้นก็เป็นเงินด้วยกันนั่นแหละเราต้องเอาเงินมีใครของละครเวที
ของน้องกันนะน้องกันไม่สบายละครก่อนหน้านี้
ครับเป็นแค่อะไรคิดครับ ก็คือว่าเขาเล่นเป็นตัวละครเนี่ย เป็นตัวละครที่แต่พอออกไปหลังฉากปุ๊บง่วง
ง่วง
เป็นอย่างนี้ครับ
แต่พอเข้าเสร็จละครยังไม่จบก็ต้องเข้ามาเล่นต่อ
พอในช่วงเล่นไม่เป็นเลยเหรอ
ใช่ใช่ครับ
มันกั้น
ไม่คือพอเราเป็นตัวละครปุ๊บเนี่ยตัวละครอ้วกไม่ได้ครับ
ทางนู้นเนี่ยถ้าเอาเค้กมาให้พวกเรา บอกไว้ก่อนอย่าห้าวมาก
คิดว่าทุกคน ที่เราไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดขึ้นแต่ว่าทุกอย่างมันก็ต้องเดินต่อไปพี่สุเองก็คงเคยกันทั้งนั้นเคย
พี่นี่อะไรรู้ไหมคะ
อะไรนะ
วันนั้นน่ะเกิด
เค้กมาให้แล้ว
ใส่บูท แล้วบูทที่ซื้อมานานมากแล้วแต่ว่าเก่าเก็บอะ พอร้องกราบเท้า
ต้องให้อะนะจุด
ร้องกราบเท้าย่าโมท่อนแรกใช่ไหมหลังเวที พอก้าวเดินมาข้างหน้าท่อนที่สองเดินไปรองเท้ามัน คือพอมันเก็บนานแล้วมันกรอบนะ ความอยากดัง ส้นมันหลุด
ส้นมันหลุดไปเหรอพี่เดินไม่ถึงเดินเหรอ
ใช่เดินไปถึง center แล้ว อ้าวนี่ทำไมขา
ไม่เข้า โอ้ยพี่ต้นนำแบบกระจุยอะ
อะไร
45 44จนเร่ง44เท่ากัน
โอ้กันก็เคยนำหลายวันอยู่
เท่าไหร่นะ
นี่ตอนนั้นยังตามทันเลยตอนนั้น
เคยขึ้น45นะ มันลงแล้ว มันโดนพี่ต้นดึง
ยังเคยตามทันเลยตอนนั้นอ่ะ
ไม่ทัน กลัวไม่ทันพี่ต้นเดี๋ยวไปเมื่อคืนหลุดถึงตี 4
ที่ตีกลอง
กลัวไม่ทัน
ใช่ โอ้มันก็ถือว่า
ไม่มีใครรับลง
ชั่วโมงหนึ่ง เล่นไปร้องไห้ไป
เห็นไหมทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ แต่ว่าทุกอย่างต้องเดินต่อ
คืนเนี่ย
ด้วยสปิริตนั่นเอง
ถูกแล้วค่ะวันนี้ดวงเราก็จะต้องเดินต่อไปเช่นเดียวกันประจำที่
อืม เอาก็ได้
<laughs>